บางคนเกิดมาพร้อมโอกาสมากมาย อีกหลายคนไม่มีโอกาสแม้แต่จะใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไป บางครั้ง ชีวิตก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คนหนึ่งจากไป แต่อีกหลายชีวิตได้เกิดใหม่ ร่วมบริจาคอวัยวะเพื่อต่อชีวิตและความสุขให้อีกหลายชีวิตกับสภากาชาดไทย โทร หนึ่งหกหกหก